โอเคครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วกับเกม CoinMaster นะครับผม <laughs> ไม่ได้เข้ามานานนะครับผม หลังจากไปเล่นเกมหมู ปาร์ตี้แฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับผม ไม่ได้เข้ามาหลายวันนะฮะไม่ได้ login เลยนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีชาว CoinMaster แล้วก็สวัสดีชาว FC ทุกท่านนะครับผม มาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 1 1 1 โอ้โห ไม่ได้เข้าหลายวันมันเหมือนแบบ มันให้เราฟรีนะทุกคนนะดูดิ ฟรีเยอะจัด ดูดิแล้วมันก็รอให้เราเติมเงิน <laughs> นะครับ พี่ว่าเกมมันเกลือนะพี่ก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะฮะเล่นน้อยลงนะครับเล่นอยู่ แล้วก็เล่นเกมหมูไปด้วยนะฮะก็เล่นอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ท้อนะก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะฮะทำคลิปเหมือนเดิม อุ้ยการอะไรเนี่ย น้องๆก็เรียกร้องนะบอกว่าพี่ทำคลิปเถอะทำคลิป CoinMaster ด้วยนะ เพราะว่าผมส่งการ์ดให้พี่นะ อยากให้พี่ไปเปิดนะครับโอเคส่งการ์ดทองมานะ โอ้โหปล้นกันจังเลยนะครับ โอเค ไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างวิอะไรอะหีบทีมใหม่อีกแล้วทุกคน หีบทีมใหม่แล้วทุกคนหีบทีมใหม่แล้วทุกคน ช่วยเหลือไปจ้าช่วยเหลือไปจ้า เฮ้ยส่งคำขอ <laughs> ส่งคำขอนะครับผม เมาส์พี่อาจจะหลอนหน่อยนะ จานสีครับมีใครมีมั้งเนี่ย ส่งคำขอไปครับทุกคน เนี่ยมีคนขอเข้าทีมนะครับผม นี่ได้เข้าทีมแล้วบริจาคไปครับผมนี่ถังไม้ สำเร็จนะฮะ ช่วยหันหาการ์ดเลนนี่ถนัดซ้าย ยืนยัน คุณไม่สามารถบริจาคการ์ดนี้ได้เอาทำไมอ่ะ มันบอกว่าพี่ไม่สามารถบริจาคการ์ดนี้ได้ เยี่ยมชมต้องการเข้าทีม เอมต้องการเข้าทีม เดี๋ยวนะ2คนใช่ไหม อ่ะยิ้มชมเข้าไป
Surprise, motherfucker.
ทีมเต็มอีกแล้วครับผม หลังจากมีคน ขอการ์ดมาได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวทักทายทุกคนก่อนนะครับผม สวัสดีครับทุกคน พี่กลับมาเล่น CoinMaster แล้ววันนี้รับคนเข้าทีมเพิ่มด้วย นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปปั่น spin กันครับผมมาดูกันว่าวันนี้คลิปจะทำภารกิจอะไรกันครับ อาจจะพิมพ์แบบว่า แบบใช้พูดเนาะไม่ได้แบบใช้พิมพ์นะครับเพราะว่ามันยาวมากๆนะทุกคนเฮ้ยวันนี้มันมีภารกิจอะไรนะทุกคน ภารกิจไวกิ้งเหรอเนี่ยไอติมไอติมไอติมนะทุกคนนะเดี๋ยวไปปั่น โบนัสรายวันกันเลยนะครับผม Spin ไป โอ้โห ขอหนักๆนะวันนี้ขอหนักๆจะสร้างบ้านนะทุกคนโอ้โห 55M น้อยเกิน เกลือจัดนะครับแค่เปิดคลิปมาก็เกลือจัดนะฮะ GM ครับฟังไว้นะฮะถ้าอยากให้ผมกลับมาเล่นนะฮะต้องอย่าให้ผมเกลือนะครับ <laughs> ให้ผมได้แบบ โหดๆหน่อยนะแบบปล้นทีแบบ 6-7 หมื่นล้านอะนะครับทุกคน วันนี้มีภารกิจอะไรมั่งมีสายฟ้าแล้วก็มีนี่มาแล้วครับผม Viking Quest Viking Quest เนี่ยภารกิจเนี่ย Viking นะไม่ค่อยจะเกลือนะทุกคนนะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นเดิมพันแบบหนักมากอะคนเลยแบบไม่ค่อยผ่าน เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยเนี่ยภารกิจเนี้ยโอเคเลยเราไปล่าการ์ดนี้กัน ราชินีโพแดง นะครับ จะล่าไม่ได้ก็แบบไม่เป็นไรนะเพราะว่า มันยากอะทุกคน โอ้เย็นวันนี้ต้องรีบเล่นแล้วครับทุกคน ไปปั่น spin กันดูที่ spin ได้เท่าไหร่นะครับ บู100 300 500 600โอ้โห600ทุกคน600แต่ spin เรามีแค่อะไร <laughs> spin เรามีแค่200 300เองทุกคนเอาแบบทีเดียวหมดเลยไหม แบบปั่นทีเดียวหมดเลยไหมเอาปะ <laughs> คอนเทนต์นี้ครับกดทีเดียวครับหมดครับผม <laughs> กดทีเดียวหมดนะ แบบทีเดียวหมดเลยนะ300เนี่ยกดไหม กดนะครับกดนี้ไหม <laughs> มาก่อนอื่นเดี๋ยวไปปลุกน้องฟ็อกซี่ดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้เราใช้น้องฟ็อกซี่ในการ ช่วยหาเงิน เฮ้ยปลุกมาแล้วไม่ให้อาหาร กดจี ไปไปไป let's go เดี๋ยวมีอะไรอีกครับโอ้โหโล่หายหมดนะทุกคน แล้วก็มีคนอะไรเนี่ยส่งของขวัญมาอีกแล้วนะฮะเฮ้ย collection card อ๋อ collection card โอเค ครับผมไปครับผมคูณเท่าไหร่ดี คูณ300คูณ500 600ดูแบบให้เราคูณต้องเยอะแต่ไม่ดู spin เราเลยว่า spin เรามีเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มต้นที่คูณ50กันเลยนะครับอุ้ยไม่เอาไม่ไหววะทุกคน พี่ spin น้อยอ่ะขอเริ่มต้น20พอละ นะครับทุกคนโอเค 1 2 3 let's go ตังมีอยู่ 4,000 ล้านนะครับผม let's go มีอยู่300 spin let's go โอ้โหตาแรกก็หมูมาเลยอะไรครับเนี่ยถ้าคูณ300นี่คือได้แบบเยอะมากเลยนะทุกคนนะ แบบเกินอ่ะทุกคน เกินนะ มันแบบ มันไม่อยากให้เราเลิกเล่นไงมันเลยก็เลยให้เราแบบไม่เกลือไง เห็นเราแบบเลิกเล่นไปหลายวันนะหรือว่ามันจะเป็นสูตรใหม่ทุกคน สูตรในการ ไม่เกลือนะแบบให้เราทำการแบบไม่ต้องเข้าเกมวันสองวันอะไรเงี้ย ไม่ต้องเข้าเกมวันสองวัน มันจะได้แบบทำให้เราแบบเฮ้ยไอ้นี่มันจะเลิกเล่นหรือเปล่าวะ เดี๋ยวส่งให้มันทำให้มันเปอร์เซ็นต์ในการได้ของรางวัลเยอะขึ้นดีกว่ามั้งอะไรเงี้ย คูณ20ไปครับผมโอ้โหไอติม3แท่ง อุ้ยเด้งไปยาวๆทุกคนเด้ง เด้ง เด้ง เด้งหน้าเด้งหลังเด้งเบิ้ลโอ้ยมาแล้วครับผม วู้ฮู้ แหมพอเราไม่เล่นหลายวันนะทำให้เราได้ Spin สุ่มแบบดูดิกดมาได้หมู3ได้ไอติม3นะทุกคนนะ กดไปอีกทีครับได้ไหมโอ้ดูดิวิธีใหม่ครับผม สูตรหนีความเกลือนะทุกคนนะสูตรหนีความเกลือนะ ทุกคน สูตรนี้แหละหนีความเกลือได้นะทุกคน ก็คือไม่เข้าเกม2วัน ทำให้มันรู้ว่าเราจะเลิกเล่นเกมนะครับเราจะเลิกเล่นนะ มันก็จะปรับให้เราแบบกลับมาแบบ ทำให้เราปรับกลับมาแบบให้เราแบบไม่เกลือนะทุกคน พอแบบว่าช่วงไหนเราปั่น Spin ได้เยอะนะมันก็จะปรับให้เราเกลือนะทุกคนเชื่อไหม พี่ว่ามันจริงนะสูตรเนี้ย หาสูตรหนีความเกลือให้ของ GM นะครับทุกคน ถ้ากดอีกทีนะแล้วมา3นะทุกคนนะใช่เลยใช่เลยทุกคนบอกแล้วมันให้เรา สูตรนี้ทุกคน พี่เลิกเล่นมา2วันนะพี่ไม่ได้เข้าเกมมา 2-3 วันนะ ดูดิครับ ดูดิครับมันให้พี่แบบว่า ไม่เกลือนะทุกคนนะดูดิ เนี่ยเป็นไง ดูดิครับเดี๋ยวอีกรอบนึงถ้ามาอีกนะทุกคนนะ ปึ๊บ ได้ไหมโอ้โหเกือบนะทุกคนถ้าคอยมา3นี่ถือว่าได้อยู่นะ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ มา3โอ้โหแม่งเกลือ ไปคูณ40ครับผม let's go เกลืออีกแล้วทุกคน ปั่นได้ 2-3 ตาไม่เกลือกลับมาเกลืออีกแล้วอ่ะค้อนมาเฉย ตีบ้านบอดไปจ้าปุ้ม บ้านไหม้ไม่รู้จะไหม้ยังไง นะครับบ้านน้องอะไรเนี่ย น้องฝรั่ง โอเคไปต่อครับผม วันนี้มีเมาส์ด้วยนะจะได้แบบ พี่ไปใส่เมาส์มาซื้อเมาส์มานะจะได้แบบทุกคนจะได้เห็นว่าพี่กดอะไรนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ปุ๊บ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 เห็นไหม นี่นะฮะเนี่ยเพื่อนนะครับ โอเค let's go คูณ40ไปครับผม คูณ40ไปครับผม ไอติมมาอีกแล้ว ไอติมแสนหวาน นี่คอยมา โอ้โห เฮ้ยโอ้โห Spin เกือบมา โอ้โหโอ้โหเกลือเอา ไปมาเกลือเฉย ปุ๊บ เต็มหลอดนี้ก็ เต็มหลอดนี้ก็ดีใจแล้ว กลับมาเกลืออีกแล้วทุกคน คูณ40ไป เต็ม ไม่เต็ม หมูเอ้ยขอไอติมอย่างเดียวขอไอติมอย่างเดียว มีตังค์อยู่7,000 ล้าน 7,800 ล้านแล้วทุกคน เนี่ยเห็นไหมโอ้โหดูดิ เข้าดีจริงๆอ่ะทุกคน บ้านใครวะเนี่ยสมพรครับไม่ตีนะ เราจะไม่ตีบ้านเพื่อนๆนะ เพราะบ้านมันแพงนะทุกคน ตีบ้านบอทไปอลิซาเบธนะครับ ที่ชอบตีบ้านบอทเพราะอะไรวะบ้านบอทไม่มีโล่นะครับ โอเค ไปกันต่อเลย คูณ40โอ้ยไอติมมาเต็มหรือเปล่าเต็มหรือเปล่า ดูดิครับมันให้เราแบบเต็มหลอดง่ายๆเลยทุกคน หลังจากเลิกเล่นไป 2-3 วันเป็นไง GM กลัวเราเลิกเล่นไงก็เลยแบบให้เราแบบเข้าดีไงคูณ50ไปครับผมทุกคน คูณ50ไปจ้า พอมี Spin เยอะก็เริ่มเพิ่มคูณไปนะครับ คูณ50เกลือหรือเปล่าเกลือเนี้ยเนี่ย คูณ100ไป1ดอกนี้ ค้อนมาดิครับ แต่ว่า Spin เกือบหมดแล้วนะทุกคน <laughs> มีโล่ ดูดิครับมันกลับมาเกลืออีกแล้ว โอ้เกินนะเกินนะ มา2 25K กล่องอะไรมาเพียบเลยเนี่ยแจกกันกระจาย 1.2B ทุกคน ว้าว โอ้โหหลอดต่อไป500ก็หลอดนะ500ก็500ไอติมนะทุกคนเดี๋ยวกลับไป20เหมือนเดิม Let's go Let's go ไอติม Let's go ไอติม3แท่ง มา2แท่ง ก็ยังดี นะครับ มันจะให้เราเต็มหลอดหรือเปล่า โอ้โหไอติมไม่มาเลยทุกคน ไอติม มาหน่อย หมดแล้วมั้งเนี่ย Spin เนี่ยหมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง Spin เนี่ย ไอติมมาหน่อย หลอด500กว่านี้ไม่เต็มนี่ไม่รู้ว่าไงนะ ดูดิมาหน่อยดิ เร็วเข้าเร็วเข้าใกล้เต็มแล้ว ดูดิ หมดแล้วอะทุกคน Spin หมดแล้วอะโอ้โหเกลือเหมือนเดิม โหอะไรครับเนี่ยมีเงินอยู่ 9,000 ล้าน ไปเล่นไวกิ้งไหม เดี๋ยวดูหมู่บ้านก่อนนะทุกคน โอ้โห หมู่บ้านนะครับไม่ซ่อมนะครับ ใครจะตีก็ตีนะครับพี่ไม่ซ่อมนะฮะ ไปเล่นไวกิ้งกันดีกว่าทุกคน มีตังค์อยู่ 9,000 ล้าน Let's go ไปปั่นไวกิ้งยาวๆไปเลยนะครับผมคูณธรรมดาสุดนะฮะ โอเค let's go เดี๋ยวพี่จะกอไปเลยนะครับผมยาวๆไปเลย อู้มาถึงก็ได้คอร์สได้กล่องเลยอ่ะทุกคนมันเปลี่ยนแบบใหม่อ่ะ เปลี่ยนรูปแบบใหม่ปะ ดูดิ มันเปลี่ยนรูปแบบใหม่ทุกคนไม่เกลือเลยนะ มันเลิกเกลือหรือเปล่าเนี่ย นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะปั่นไปครับจนกว่าจะได้ของรางวัลนะแล้วค่อยมาเจอกันครับผม let's go โอ้โห โบนัสมาเฉยนะครับทุกคน โอ้โหคูณ50โอ้โห200เท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน200 225 ล้านทุกคนหูกล่องเต็มเลย โอ้ขอแบบเป็นยาวๆเลยปะคูณ50นานๆทีได้ทีอะครับ โอ้โห เฮ้ยไม่เกลือนะทุกคนนะ มันกลับมาแล้วทุกคนภารกิจไวกิ้ง เด้งดึงเด้งดึง มากล่องต่อไปสีกล่องสีม่วง let's go เราจะไม่เพิ่มเงินเดิมพันนะเราจะปั่นอย่างเดียว โดยไม่เพิ่มเงินเดิมพันอ้าวโบนัสมาอีกแล้วทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ย ดูดิมันไม่ให้เราเกลือแล้วอ่ะมันกลัวเราเลิกเล่นเหรอทุกคน GM ไปต่อครับผม let's go โอ้โหทุกคนโบนัสกดจะมาทุกคน <laughs> เกินอุ้ยคูณ3อ่ะไปต่อครับผมทุกคน โอ้โบนัสกดจะมานะนานมากอะทุกคนนะlet's go ไปต่อครับผม โอ้โหโบนัสกดจะมาอีกรอบนึงทุกคน โอ้คูณน้อยจัดคูณ3กล่องก็ไม่เต็มโบนัสก็กว่าจะมาทุกคน โอเคไปต่อครับผมนานมากๆเลยไป Oh my god! โอ้ย มาแล้วทุกคน อุ้ย โอ้ก็จะมา โหแล้วกล่องก็ไม่เต็มทุกคน โอเคไปต่อครับผม โอ้โหโบนัสมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหขอผ่านนะ คูณ5ไปเด คูณ5ไปเดผ่านไหม ขอผ่านนะทุกคนขอผ่านนะขอผ่านกล่องนี้ครับ ต้องผ่านดิผ่านแล้วครับ โอ้ก็จะผ่านแบบปั่น Spin มาเป็นร้อยร้อยรอบนะ ปั่นมาเป็นร้อยครั้งอะครับเมื่อกี้ เยอะมากๆทุกคน กว่าจะผ่านนะครับ โอเคไปต่อครับผม let's go เฮ้ย โอ้โหจะมาทุกคน ไปต่อครับผม โอ้ยโบนัสมาแล้วคูณ5กล่องเต็มไหมไม่เต็ม โหทุกคนเดี๋ยวพี่จะเติมพันให้มันสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าโบนัสมาแล้วแบบคูณน้อยมากครับทุกคน เติมพันสัก25ไหม30เอา25พอแล้วทุกคน โอเค let's go โอ้โห
Hey, that's pretty good.
เซ็ตแตกจนได้ทุกคน กดจะมานะทุกคนนะกล่อง โอเคกล่องต่อไปสีชมพูนะครับ โอ้กว่าจะได้แต่ละกล่องทุกคนทรมานมากอะ น้อยช้ามาก พี่จะเพิ่มเงินเดิมพันไปนะครับ125 ล้าน let's go โอ้โห กล่องแตกแล้วทุกคน โอ้โหไป กล่องต่อไปแล้วที่เราจะทำนะ พี่ว่าพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขอเป็นกล่องกลางแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเกลือมากๆนะทุกคน ช่วงนี้นะครับ อ่ะกล่องนี้แหละครับกล่องสุดท้ายที่เราจะเล่นนะครับ ไป let's go ต้องเป็นโบนัสนะเท่านั้นนะครับถึงจะได้ โบนัสมาเลยโอ้โห โบนัสเท่านั้นก็บอกแล้วโบนัสมา คูณเยอะๆคูณ20คูณ3เต็มๆนะครับโอเค ไปต่อกันครับผม let's go มาทุกคนโบนัสคูณ3เต็มดิเต็มเต็ม เต็มเอ้ยเต็มแล้วทุกคนโอ้โหในที่สุดก็จบแล้วนะ โอ้การ์ดทองมาแล้วโอ้กระบาดมาทุกคน โอ้โห เซตแตกหรือเปล่า เซตแตกทีเหอะนะ เซตแตก เงียบเฉย โอ้อะไรเนี่ยกล่องต่อไปนะครับผมเป็นกล่องดอกบัว เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่ากล่องดอกบัวนี่จะได้รางวัลอะไรหรือเปล่า ไม่ได้นะครับ โอเคปะพอแล้วครับทุกคนมีเงินจาก 9,000 กว่าล้านเหลือ 7,000 กว่าล้านนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะฮะก็ ไม่ถือว่าเกลือนะครับผมกับการกลับมาเล่นไวกิ้งในครั้งนี้นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็จะนานเกินไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ น้องๆบอกว่าให้พี่ไปเปิด อะไรนะ <coughs> เปิดการ์ดนะครับเพราะว่าน้องๆส่งการ์ดมาให้นะครับผม เดี๋ยวพี่ขอส่งการ์ดให้ <coughs> ก่อนนะครับ ไปดูการ์ดนะครับ ส่ง spin <coughs> spin ก็หมดเกลี้ยง ส่งเหรียญ นะครับ โอเค ไปส่ง spin ไปดูการ์ดกันครับทุกคน ปึ๊บ ไปดูการ์ดกัน มีน้องๆอะไรเนี่ยส่งมานะครับ บานร้อน60ยังไม่ได้นะครับไปดูล่างๆเลยนะครับข้างบนก็น่าจะเป็น ที่เคยเปิดแล้วเปิดไม่ได้นะอ้าวเบญจวรรณนะครับผมส่งการ์ดอะไรมาให้พี่ อุ้ย การ์ดใหม่ทองนะครับผม มอสตี้ผีสิงมอสตี้ผีสิงโอ้โห very good นะครับทุกคน อุ้ยเซตแตกเลยครับทุกคนโอ้โหเซตโนม แตกสปัน spin นะโอ้โหมี spin เล่นนะครับในคลิปหน้าเรา มี spin ทำคลิปแล้วครับทุกคนโอ้โหเซตแตกจริงๆนะครับน้องซิมหรือน้องเบญจวรรณนะครับส่งมาให้พี่ นะครับผมเป็นการ์ดทองซะด้วยสิเซตนี้นะครับ เดี๋ยวมีคนอื่นส่งมาอีกไหมครับวรการ การ์ดอะไรเอ่ยอุ้ยการ์ดใหม่แล้วทุกคน Snow White โอ้โหขอบคุณมาก ว้าว Snow White Snow White นะครับโอเค ไปครับผม ปึ๊บวรการ โอ้ โลโบแบล็กมีแล้วนะครับ ต่อไปก็มงคล เมเจอร์ภูมิใจเสนอ Snow White <laughs> ส่งมาเกทับกันนะเมื่อกี้แค่ส่งวรการนี้ส่งมาก่อนนะครับผมจริงๆมงคลส่งมาก่อนนะครับแต่ว่าพี่ไปเปิดของวรการก่อนนะครับผมนี่การ์ดเดียวกันอีกแล้วนะครับ โอเค น้องสุกัสนะครับผม สุกัสว่าไงส่งการ์ดอะไรมาผมไปเจอการ์ดกันต่ออู้เบญจวรรณนะครับผม การ์ดไฟออรี่เพิร์สนะครับผมอุ้ยเซตแตกหรือเปล่า ช่วงนี้เซตแตกบ่อยนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมการ์ดใหม่ทั้งนั้นเลย การ์ดหายากด้วยนะฮะสุกัส ใบใหม่หรือเปล่าโอโลโบแลกมีแล้วนะครับ โลโบแลกวรการวรการ ใหม่หรือเปล่าหูยส่งมาทับกันนะฮะเมื่อกี้เป็นการ์ดใหม่นะครับผมแต่ว่า ทับกันเองนะฮะ สุกัสสุกัสใบสุดท้าย การ์ดเนี่ยการ์ดใหม่ทั้งนั้นเลยฮะแต่ว่าส่งมาทับกันเองนะครับ มุครินนะครับผมน่าจะหมดแล้วนะตรงนี้เป็นบ้านที่เกิน160ขึ้นไปนะอุ้ย โอ้ นี่มีแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าเป็นข้างบนนี้คือเป็นการ์ดที่แบบ บ้านที่เปิดไม่ได้นะทุกคนเห็นไหม160 150นะทุกคน นี่ อ่ะ โอเค น่าจะหมดเพียงแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรนะฮะ มีน้องๆเข้ามาทักทายนะครับผมกดยืนยันไป ก็เดี๋ยวก่อนจบ สวัสดีครับคลิปได้จบลงแล้ววันนี้ไม่เกลือเลยมีสูตรใหม่นะครับผมเดี๋ยวทุกคนไปดูในคลิปได้เลยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย FC ทุกคน
<laughs> Yeah, boy.
คลิปจบแล้วนะครับไป เดี๋ยวพี่ขอไปตัดคลิปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผม พี่จะสร้างบ้านไว้ให้ตีนะโอเคตีเลยนะครับผมแล้วก็เอาน้อง จะจ้างน้องไดโน่มาเฝ้าบ้านนะครับ ดูซิครับว่าไดโน่จะกันได้ขนาดไหนนะครับใครอยากตีก็ตีเลยนะครับ ฮ่าฮ่า ฮึ่มก็มาดิครับ อาหารเข้าไปนะโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้